วันนี้ต้องนาคบตับบัวไทยซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวขอทัดในเรื่องยาวๆอีกสักทัดต่อละกัน เดี๋ยวผมจะทำการเล่น เนื้อเรื่องตัวละครนันทนที่ถ้าเราใส่ หอนันยานของตัวละครนั้น ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวละครด้านคนต้นหนี ด้านคนก็ยังไม่หนี ถ้าเราเล่นจบเลยแล้วตอนที่หอนัตนาตอน ถ้าเราใส่ที่หลัง ตัวละครจะมีเนื้อเรื่องเพิ่ม ขึ้นในหนึ่งตอน ตอนนี้เคยอ่านยูตานั้นยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ถึงนี้นะต้องอ่านในเรื่องของไทยนนทนและ จึงขออ่านเซริตาตอน อีกอย่างนี้ที่ได้ตอนนี้ต้านอ่านเสียงผมนั้นน่าจะสามารถเข้าถึง ตานอ่านที่โหต้อนจะทีถึงตอนขอโทษถึงแล้วตัน ถึงเนื้อตัวละเออเราต้องอ่านแต่นี้ทหารแล้ว แล้วจะอัดอิดฮิตทีเลยตลอด ท่านนั้นก็เข้าถึงดาเข้าเซริตะ เนื้อเรื่องแค่ตอนเดียว คนเธอ และเนี่ยไหนเหตุต่อทอนอาดิดาสเหรอ เออ ใช่แล้วละ ถ้านั้นเดี๋ยวฉันออกดีแล้วคนโทดีแต่นะแต่แน่ใจต่อไทย แต่นี่เอาเทไหน เอาแต่แรกเอาเทได้แล้วแต่นะ ถามเองตอบเองต้องเต็นนะเนี่ย แต่ยังไงต้องขอบคุณนะ แต่นะ ตอนนี้นันหาเรื่องความต่อไทยด้วยนะ ช่วงนี้ นันนี้คนที่ชอบต่อทางรุ่นลาย ท่านต้นเตี้ยในเทของเราเนี่ย ยังไงเถอะนะทางเนี้ยต้าลันโตด้วยนะ ถ้าแต่ได้ขึ้น ต้องเราอยู่ข้างหลังฉันได้แล้วแต่ ตอนที่เจ็ดหน้าหาของสิ่งของที่ดี และหน้าที่ถือเป็นตอนสายใยรอบแรกที่เด่นหกสิบเซนเลต ขอตอนอื่นนั้นเป็นสามสิบเซนเลตนั่นเอง เฮ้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  ทีเนี้ยเข้าใจยันคุณเธอ จ้างตัวอยู่ตอนนี้ดีๆต่อแหละ ห้ามออกนะข้างนอกเด็ดขาด ตอนแต่ฉันจะต่อแรกต่อไทยนะ สัญญาแล้วนะ เออ เข้าใจแล้ว ล่าแต่ล่าเซริตาเป็นโหนหูหน้าหน้าเลยสินะเนี่ย เอ๊ะไทยเป็นโหนกันแล้ว คุณครูได้ ยังไงเธอแน่ ถอยร้านรุ่นหล่อให้ดีๆนะ และตั้งซ่อนตัวให้ดีๆด้วยนะ ไปซะแล้วเนี่ย เซริตารีบออกไต โดยนี่รอจะทำต่อจากคุณครู อะไรตันเห็นลิ้นหนีหัวโซนโหนโซนไต หนีหัวโซนโหโซนไต สุดท้ายอยู่นี่เองเหรอ เท่เท่เท่ นั่นน่ะสินะ ตอนโทษได้ดีๆต้องหนซันซะหน่อยสิ ที่ตั้งอยู่ในสถานเดือนนี่สื่อแดดเนี่ย แต่เขาไม่ยอมซันแต่เย็นในแหละ พูดได้ดีนี่นะ นั้นไทยเดินได้แต่แน่ไทยแต่แน่ที่ตกอยู่ใน จะให้ดูไม่เจอแน่ เฮ้ยฉันโมโหสุดๆแล้วแน่ อ๋อยโอ้ยเจ็บนะต่อใจในเล่าเจ็บอยู่แจ้ แต่ให้แน่ๆเนี่ย ตอนแรก ลิ้นหนีหาสดตัวแดด ไม่ทิชีเลยแท้ๆ แอะ นี่นั้นยังแค่เริ่มต้นเท่านั้น อย่าเพิ่งรีบอดทนกันเซ่ เฮ้ยบ้าเอ้ย ตอนเนี้ยรีบถอยตอนเถอะ นี่ทำไมหนีคนเดียวแล้วแล้วได้สิ อยู่ตอนนั้นเลยนะ ฉันจะจะให้นอนอยู่ตอนนี้เอง เอาละเอาละ คุณเซริตาตอนเนี้ย พอเท่านี้เถอะนะ เอ๊ะเอ๊ะ คุณเธอ ฉันบอกให้ไตซ่อนตัวให้ดีๆยังไงล่ะ ทำไม ออกจากที่ซ่อนตอน ฉันจะส่งสัญญาให้แดดเนี้ย ถ้ายังนั่นเราอยู่แดดนั้นน่ะ ต้องคนได้ยินสัญญาทำแล่ ต่อไทยแล้วตลอดไปแน่ๆนั้นเหรอ แต่ พูดอะไรเนี่ย แดดนั้นเหรอแต่แรก ฉันเป็นคนที่ฮอโนโหตั้งลืมตัว จ้าโนสั้นไง ทำอะไรของทุกอย่างที่ขวานหน้าเลยสิ เอาหน้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว พูดอะไรถอยทีแดดนะอีกแล้ว เอ๊ะต้นเต๋าฉัน เอ๊ะ สายสะพายท่าเนินถาใช่แล้ว แถมต้นมูลต้นเต๋า ต้าถาดด้วย เจริตะ ฐานที่เต็นต้นเต๋าฉันดีแท้ๆ แต่ ช่วยไม่ได้นะ ฉันใช้นานๆแล้วด้วย ทานที่เต็น ตอนเต่าที่ชอบใช้แท้ๆ ไปตันเถอะ เอ๊ะคุณเธอ เจอเจอแต่อะไรเนี่ย และเนี่ยไปไหนนั่นเหรอ นะ ไม่ตอนแรกก็ได้ ฉันเดินตามได้อยู่แล้วนะ นี่คุณเธอคุณเธอ ที่นี่ ที่ที่ไหนเนี่ย ร้านรับซ่อนตัวตอน ที่คุณโฮนาอาจารย์นั่นเหรอ แร่แต่แร่ เรานาที่นี่ทำไงเนี่ย เอาหน้าเอาหน้า ให้เป็นหน้าที่ของโฮเอง เท่าแต่อยู่เตา เสียนี่นั่น คุณโฮและชาเล่สินะ ร้านเนี่ย มีอะไรทานมาอีกล่ะ ถือล่าเรื่องนั้นน่ะ อย่างนี้นี่เองตอนตาของนักเรียนคนนี้เหรอ เอ๊ะ นี่แท้ เออ สายสะพายถาด และต้อตนมูลตนเต๋าต้อเต็นโลด้วย แท้ยังมีรอยขนแมว ขนแมวเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย แอะ แต่ถ้าเป็นตอนเต่าชั้นดีเลยนะ แท้เดินล่าได้เจอเจ้าหอน ที่รักษาหอนดีด้วย แต่ จริงเหรอ จริงสิถ้าเห็นสภาพของตอนเต๋า ต้องรับรู้ได้เห็นความเอาใจใส่ของเจ้าหอแล้วล่ะ ตอนเต๋าได้เนี่ย ทำหน้าที่ของมันได้เป็นอย่างดี ก็เลยเป็นที่รักของเจ้าหอเย็นในล่ะ แน่นอนล่ะสิ่งของแบบเนี่ยต้องถือล่ะเป็นของชั้นดีอยู่แล้วล่ะ แต่ นั้นเหรอเอ รู้สึกอายจังเลย เท่าเนี่ย คนเป็นงานที่คุ้มค่าแน่นอน ดีละ เดี๋ยวฉันจะเริ่มซ่อมให้เลยตอนแล้วตัน พ่อยังชั่วเนอะใจดีตา เอ๊ะเอ๊ะ เถอะ ตาแค่ตอนแต๋วใจโตตอนตีลา ได้ดีแท้ๆเลย แต่คุณครูแต่เสื้อหอนแลน จับเล่นใหญ่จริงๆเลยนะ แต่นาในตอนเต๋า ได้สาหารของเซริตานี่นา แต่พูดอะไรอ่ะ นั่นแต่แท้ ตาแท้ ตอนเต่าได้เนี่ย มีความทรงจำอะไรอยู่นั่นเหรอ ในนี้ละ ไม่มีเรื่องยิ่งใหญ่ หรือเรื่องสำคัญอย่าง ความทรงจำดีๆ อะไรแบบนั้นล่ะ ตาแท้ นั้นตาแท้ตอนเต่า ใจเติดตอนตีลาฉันซื้อ ตอนที่ได้เล่น จากตาทำท้าทาย ทานแรกเท่านั้น ตาแท้หลงเชื่อคำพูดแรก เป็นตอนเต๋าจะฮัตประโยชน์ ที่แข็งแรงทนทาน ใส่อะไรก็ได้ ทั้งใส่ตัวตอนต่างๆ ตัวตอนตีลา ตัวตอนทำงานพิเศษ หรือแม้แต่ตัวตอนการเรียน จากที่เห็น ต้องได้ดูโฆษณาเติมจริงเลยนะ คุณโฮเอได้ที่แดดนั้นเหมือนกันเหรอ ฮิฮิ เอ๊ะใช่แหละ ดีจริงนะที่ซื้อนะ ทุ่มท่าสมทำ โฆษณาสุดๆ คนเรียกว่าเป็นตอนเต่าที่ฉันเหอ ถูกใจโดยไม่รู้ตัว และต้องใช้บ่อยๆ จนชินมือไปแล้วนะ เต้านะ ทนทานในตอนเต่าได้ไหน ทนทานเหนือใดนี้และนั้น เห็นแต่เนี่ย ฉันต้องตาแหลเหมือนกันนะ อืม อะไรแต่คุณเธอ ถ้าไม่สื่อ ถึงเงียบใจได้ อะไรแล้วทำไมมองด้วยสายตา หุ่นตีนแดดนั้นน่ะ มองไม่ได้เหรอแดดนั้นน่ะ เฮ้ย แต่ ฉันขอได้ล้างมือแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนานะ อ้าวซ่อมเสร็จแล้วล่ะลองดูสิ เอ๊ะ ซ่อมตัวเหนือนถอนไหนเลยเฮ้ สายลำตัดที่ติดให้ ดูแข็งแรงแต่เดิมเยอะเลยอ่ะ เต้นในหูใจหรือเปล่า แต่ให้ดอกแล้วชอบหรือไม่ชอบ ต้องคำตอบไม่ถูกเหรอ แต่นี่นัน น่าเท่สุดๆเลยนะ ถ้านั้นต้องค่อยยันชั่วหน่อย ถ้าหาสีของฉันน่ะ ยังไม่ตกสินะ แต่ พอคุณแท้คุณเจ้าหอนล้านเออ และท่าซ่อม ท่าซ่อมจริงด้วยสินะ ท่านั้นจ่ายนะแท้ ท่าโรลิตานพื้นฐานต่อแล้วตัน เอ๊ะ ทำแบบนั้นได้จริงเหรอ เห็นแต่คุณครูที่เป็นลูกค้าอาจารย์หรอนะ และอีกอย่าง พอได้เจอคนที่ใช้หอนยัน ฮารุขนอมแด่เธอ นั่นทำให้ฉันรู้สึกใจฟูขึ้นด้วยนะ เพราะนั้น ทิสล่า เป็นโรลิตานเสริม ให้ลูกค้า ที่นาทานแรกต่อแล้วตัน เอ๊ ฮะคุณนะคุณเจ้าหอนแลน ฉันจะใช้น้ำเต่าใดเนี่ย ใช้น้ำเต่าใดเนี่ยอย่างดีเลย อะได้เห็นได้ทำงานท้าทามแล้ว ขอโทษนะคุณครู ฉันขอตัวต่อนะ นั่นเหรอ โชคดีนะ คือล่า แค่นี้ก็ขอใช่ไหมคุณครู เออ ทั้งผ้าซ่อมผ้าแลน รวมแล้ว ไม่ใช่เล่นเลย แต่ตอนนะ ถ้าได้เดินผ้าซ่านมาฉันต้องขอละ แต่ล่ะนี่ความจำเป็นอะไร ต้องจ่ายค่าซ่อมแทนแทนล่วงหน้า และต้องเรียกฉันนายหันหันแบบนี้นั่นเหรอคุณโพ ต้องเต่าใดนั้นน่ะเป็นของที่เซริตะ ยอมซื้อให้ตัวเองเลยนี่นะ อย่าให้เธอได้ใช้ต้องเต่าใดนั้นนานๆเนี่ย แต่แทนเท่าไหร่ต้องยอม อย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องห่วง ถึงต้นเต่าใดนั้นดูเต่าได้ซะหน่อย แต่ซ่อมแล้ว คนใช้ต่อได้ได้อีกหลายปีเลยนะ คุณครูนั่นคุยเจ้าของร้านซ่อม เรื่องเซริตะต่ออยู่คู่หนึ่ง จากนั้นก็ ตับไปที่ชาเล่ ได้จบไปแล้วแต่เนื้อเรื่อง แถมหอนตาลใส่หอน ไม่เนียแหละ ถ้าเช่นนั้น เดี๋ยวท่านน่าจะอ่านในเรื่องของอีกคนเนื้อต่างที่เป็นไหนได้ เนื้อเรื่องสั้นๆอย่างเดียว ส่วนน่าได้อ่านเพิ่มแค่ตัวคอที่ยังไม่มี ถอนสวมใส่เท่านั้นเองนะ ตอนเต่าตีดาของเจริตะ นี่แค่สองตัวคอน หรือเปล่า ใช่นี่แค่ ของที่โตคงได้อ่านรวดเดียวแหละเพราะยังไม่เคยเปิดอ่านเลย ถ้าเช่นนั้นต่อเดี๋ยวค่อยเจอใหม่ในฮันหน้าแล้วแต่ครับ